สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีเฮิร์บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีกับผมอิทกระแสข่าวครับ วันนี้นะครับคุณหนุ่มณภัสกรติดธุระนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะทำให้ผมต้องดำเนินรายการคนเดียวเราพาท่านผู้ชมไปที่ข่าวแรกไปที่จังหวัดราชบุรีครับท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมเคยทานปูม้าไหมฮะ ปูม้าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ กิโลละหลายบาทเลยแต่ในยุคสมัยนี้นะฮะเนื่องจากปูม้าเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศไม่ได้นะครับจึงทำให้ปูม้าเนี่ย มีราคาถูกขึ้นนะฮะ พ่อค้าแม่ค้านะครับสองพี่น้องนะครับที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยจึงนำปูม้ามาขายในราคาถูกครับท่านผู้ชมครับ ไปที่จังหวัดราชบุรีครับ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด 2019 ได้เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ทุกอย่างเนี่ยก็ประสบปัญหาราคาตกต่ำเป็นอย่างมากครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะอาหารทะเลที่แช่แข็งบางอย่างที่เคยมีราคาแพง ในคุณภาพที่เขาเรียกว่าเกรด A เนี่ยฮะเกรด D เนี่ยนะฮะมีคุณภาพที่ส่งออกไปต่างประเทศปัจจุบันไม่สามารถส่งออกไปขายได้นะครับสินค้าก็ตกค้างเป็นจำนวนมากทำให้ราคาเนี่ยตกต่ำลง อย่างปูม้าเนี่ย นะครับ นางพัชรีทับทิมทองและนายจิรายุทธลิ้วสุวรรณสกุลนะครับอายุ30ปี2พี่น้องนะครับที่ได้นำปูม้าเนี่ยมาตั้งขายวางขายในราคาถูกบริเวณถนนหน้าเทศบาลหลักเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีก็ขายควบคู่ไปกับหอยแมลงภู่ครับประมาณวันละ300กิโลกรัมส่วนปูม้าเนี่ยก็จะขายได้อยู่วันละประมาณ240กิโลกรัมขนาดตัวก็ขนาดประมาณ3นิ้วนะครับขายในราคา10บาท นะฮะหรือ10ตัว100บาทนะครับและขนาด4นิ้วเนี่ยก็ขายในราคาตัวละ20บาท10ตัวก็200บาทซึ่งตามปกติก่อนหน้าที่เกิดปัญหาโควิด 2019 เนี่ยปูม้าจะมีราคาแพงมากอย่างไซส์ตัวละ20บาทเมื่อนำไปชั่งกิโลขายก็จะมีน้ำหนักประมาณ 7-8 ตัวต่อ1กิโลเมื่อเปรียบเทียบกับราคาปูม้าในอดีตต่างกันมากอยู่กิโลกรัมละ300-350 บาทเลยท่านผู้ชมฮะนะครับที่ขายนี้ก็ถือว่า นำมาขายในราคาถูกมากแล้วนะครับถูกกว่าราคาเมื่อก่อนเยอะมาก นะครับด้านแม่ค้านะครับทั้งสองท่านเนี่ยนะครับก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยรับผลไม้มังคุดและเงาะมาขายในราคาถูกประมาณ 7-8 กิโล100 บาทนะครับต่อมาก็ไม่รู้ว่าปูม้าที่บริเวณท่าเรือเนี่ยนะครับที่จังหวัด สมุทรปราการนะครับส่งไปต่างประเทศไม่ได้และก็มีราคาถูกจึงติดต่อนำมาขาย คิดเพียงว่าก็ขอให้ลูกค้าเนี่ยซื้อง่ายๆและขายแบบคล่องๆในแต่ละวันเนี่ยนะฮะก็จะมีประชาชนเนี่ยขับรถผ่านเส้นทางบริเวณหน้าเทศบาลหลักเมืองแล้วก็แวะเวียนมาจอดรถเลือกซื้อนำไปแปรรูปทำเป็นเมนูอาหาร นึ่งกินกับน้ำจิ้มนะครับ หรือประกอบอาหารได้แล้วแต่ความชอบของใครแต่ละใครแต่ละคนนะฮะ ในช่วงเกิดปัญหาโควิด 2019 เนี่ย ได้ต้นทุนปูม้าในราคาที่ถูกก็อยากจะช่วยเหลือชาวประมง ที่ส่งออกไปต่างประเทศไม่ได้ นำมาขายเอาก็แค่พออยู่ได้อีกครั้งหนึ่งก็ซื้อมากินด้วยบางคนก็มีเงินน้อยอยากซื้อปูม้ามากินก็ไม่สามารถซื้อได้ครับตอนนี้ซื้อได้แล้วตัวละ10 บาทนะฮะ นะครับก็ท่านใด สนใจครับก็เดินทางไปที่เขาเรียกว่าเนี่ยนะฮะบริเวณถนนหน้าเทศบาลหลักเมืองของอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีได้หรือติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์064 083 5953 นะครับ นะฮะแล้วก็ยังมีบริการเขาเรียกว่า ช่องทาง ซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับในราคาเท่าเดิมนะ แต่ในเฉพาะตัวเมืองเขตราชบุรีนะถ้าไปส่งในเขตสมุทรปราการหรืออะไรเนี่ยก็จะคิดค่าเขาเรียกว่าค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงนะฮะ นะครับนี่ก็เป็นที่จังหวัดราชบุรีนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ไปต่อกันที่ภาคเหนือบ้างนะครับนะฮะจังหวัดสุโขทัยนะครับที่เทศบาลตำบล เทศบาลเมืองสวรรคโลกนะครับเตรียมความพร้อม รับมือสถานการณ์น้ำยมนะฮะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 10 ที่ผ่านมานายสมชาติลิมประพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสวรรคโลกตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองอนามัยสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองสวรรคโลกช่วยกันบรรจุ กระสอบทรายครับท่านผู้ชมประมาณ 2,000 ใบนะครับเตรียมป้องกันน้ำท่วมบริเวณหน้าสถานีดับเพลิงเทศบาลสวรรคโลกซึ่งท่วมไปประจำนะครับในเขตนั้น นะฮะเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือมีปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุโซนร้อน ที่กำลังแรงนะครับ พายุ โกยเซนนะครับ นายสมชาติลิมประพันธ์นายกเทศมนตรี ได้กล่าวว่าในขณะนี้ลำดับน้ำในแม่น้ำยมได้มีปริมาณสูงเพิ่มขึ้นนะครับ ล่าสุดวัดปริมาณน้ำบริเวณจุดน้ำสถานีดับเพลิงเทศบาลเมืองสวรรคโลกอยู่ที่ 7.48 เมตรนะครับเพื่อความไม่ประมาททางเทศบาลเมืองสวรรคโลกจึงได้จัดเตรียมกระสอบทรายพร้อมทั้งเครื่องสูบน้ำและก็เครื่องจักรกลเครื่องมือต่างๆนำไปติดตั้งในจุดเสี่ยงต่างๆนะครับเพื่อความพร้อมในการเร่งระบายน้ำหากเกิดน้ำท่วมขังในเขตชุมชนพื้นที่เศรษฐกิจ นะครับก็เขาเรียกว่าทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้ความช่วยเหลือได้นะครับได้อย่างรวดเร็วนะฮะก็สามารถช่วยได้24ชั่วโมงเลยว่างั้นเถอะนะฮะทางนายกสมชาติเขาบอกมานะครับ จังหวัดพังงาครับท่านผู้ชม นะฮะ เดือดร้อนหนัก กรมทางหลวงสร้างถนนสายตะกั่วป่าป่าสักนะฮะ ทำน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนมากกว่าเดิมอีกนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกัน จากกรณีกรมทางหลวงได้มีโครงการการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 4 สายอำเภอตะกั่วป่า ปางสักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ด้วยระยะทาง 7.4 กิโลเมตร ในมูลค่า 290 ล้านบาทนะครับ ซึ่งพบว่าทางวิศวกรเนี่ยที่ทำการออกแบบ ไม่ได้คำนึงถึงจุดที่น้ำท่วมขังบริเวณผิวถนนอยู่เป็นประจำนะแล้วก็ไม่ได้มีการออกแบบระบบระบายน้ำอย่างเพียงพอและสอดคล้องกับการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากที่อาศัยอยู่ตลอดสองข้างทาง ทำให้ประชาชนต้องซื้อท่อระบายน้ำมาวางเพื่อเข้าออกบ้านเรือนของตัวเองเนี่ยนะฮะส่งผลให้ระดับน้ำการไหลของน้ำเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร พอช่วงฝนตกปริมาณน้ำจำนวนมากที่ไหลมาสะสมจากด้านเหนือจึงไม่สามารถไหลสู่คลองธรรมชาติได้ทันจนเกิดน้ำ นะครับเขาเรียกว่าน้ำ รอการระบายท่วมบนผิวถนนเพชรเกษม แล้วก็รถเล็กก็ไม่สามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกปลอดภัยนอกจากนั้นนะฮะ น้ำในบางส่วนยังไหลเข้าไปท่วมบ้านเรือนของประชาชนจนเกิดความเสียหาย นายจิรศักดิ์บัวทองชาวบ้านตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาซึ่งเป็นผู้ได้รับความผลกระทบเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากการก่อสร้างถนนจนเกิดน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนเสียหายเนี่ยนะฮะก็กล่าวว่า ในอดีตเนี่ย ถนนเนี่ยช่วงดังกล่าวเป็นที่รุ่มต่ำเกิดน้ำท่วมผิวจราจรบ่อยครั้งเมื่อเกิดฝนตก แต่กลับพบว่าหลังจากมีการก่อสร้างถนน น้ำได้ท่วมขังบริเวณผิวจราจรมากกว่าเดิม และไหลเข้าสู่บ้านเรือนหนักกว่าเดิมอีก จึงต้อง ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยการออกแบบและวางท่อระบายน้ำข้างทางให้มีขนาดที่เพียงพอในการรับมือน้ำนะครับและมีความลาดเอียงเพียงพอต่อการไหลของน้ำไปยังแม่น้ำโดยเร็วซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตนเองก็ได้พยายามเสนอความคิด แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็ไม่ได้รับฟังนะครับ ก็จึงอยากให้กรมทางหลวงเนี่ยเข้ามาช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนด่วน อันนี้ก็เป็นเสียงเรียกร้องของพี่น้องจังหวัดพังงานะครับอำเภอตะกั่วป่า นะฮะเขาก็เรียกร้อง ในการความเดือดร้อนเนี่ยเกี่ยวกับการทำถนนสายนี้นะฮะท่านผู้ชม เนี่ย นะฮะ นี่ก็เป็นการสร้างถนนที่ผิดแบบนะครับทำให้ ฝนตกแล้วก็น้ำท่วม บ้านของประชาชนนะฮะ เราไปที่จังหวัดนนทบุรีครับท่านผู้ชมนะฮะ จังหวัดนนทบุรีเนี่ยหนุ่มดวงซวยยืมจักรยานน้องมาอยู่ๆนะครับ ถูกขโมยไปเฉยเลยก็ต้องควักเงินจ่ายเองนะฮะจ่ายค่าจักรยานให้น้องนะฮะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 10 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า นะครับนาย อธิพงศ์กุศลอายุ 29 ปีผู้เสียหายเนี่ยอยู่ที่บ้านเลขที่ 38/1 หมู่ที่ 3 ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ว่าเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 เวลาประมาณ 17:30 น.ได้จอดรถจักรยาน เป็นรถเขาเรียกว่าจักรยานปั่นเสือภูเขา ยี่ห้อฟีนิกซ์สีส้ม ราคาก็ประมาณ 8,000 บาทนะฮะ ไว้ที่บริเวณหอพักบ้านหนองลัก นะครับซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 26 หมู่ที่ 6 ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนบนห้องพัก นะครับจนเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 8 กันยายนเนี่ย นะฮะตรวจสอบพบว่าจักรยานที่จอดไว้ นะครับ หายครับ ก็ ไปเปิดดูที่กล้องวงจรปิด ก็มีขโมยลักไปแล้วนะครับแล้วจึงไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดเพื่อให้ช่วยติดตามคนร้าย จากภาพวงจรปิด ภายในหอพักเมื่อวันที่ 7 เวลาประมาณ 17:30 น.เนี่ย จับภาพของคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนครับ สวมเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นใส่รองเท้าแตะ เดินเข้ามาบริเวณหอพักครับก่อนจะตรงเข้าไปที่รถจักรยานแล้วก็ใช้อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยทำการงัดแงะครับนะฮะ ก็บริเวณงัดแงะบริเวณที่ล้อด้านหน้าใช้เวลาก่อเหตุประมาณ3 นาทีคนร้ายได้ขึ้นคล่อมจักรยานแล้วก็ปั่นหลบหนีไปหน้าตาเฉยเลยครับท่านผู้ชมฮะ ด้านนายอธิพงศ์ผู้เสียหายเนี่ยก็กล่าวว่าตนเนี่ยได้จอดรถจักรยานไว้ตรงนี้ทุกวัน ก็ไม่ค่อยได้ปั่นไปไหนนะครับนอกจากจะไปซื้อกับข้าวแต่ก็ไม่ได้สังเกตว่ารถหายเพิ่งมารู้ว่า รถหายเนี่ยเมื่อวันที่8ตอนเย็นทางรปภ.มาแจ้งว่าไม่เห็นรถจักรยานแล้วนะครับที่จอดอยู่เนี่ยจึงรีบมาดูครับ ก็ไม่พบจริงๆครับ ประสานทางหอพักดูกล้องวงจรปิด คนร้ายเป็นชายครับวัยรุ่นสวมรองเท้าแตะอายุประมาณ 20-25 ปีนะครับจักรยานคันนี้ราคาประมาณ 8,000 บาท ไม่ใช่ของตนหรอกนะฮะที่หายไปเนี่ยยืมน้องมาที่ออฟฟิศนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องมาชดใช้เงิน นะครับ ก็อยากให้ตำรวจเนี่ยนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะครับเพราะคนร้ายเนี่ยนะฮะ มาลักกลางวันเลยนะครับ ก็อยากจะ ให้ช่วยติดตามมาเพราะจักรยานคันนี้ราคาถึง 8,000 บาทตนเองก็ทำงาน หามรุ่งหามเช้ากินค่ำนะฮะเงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่ นะครับก็ช่วยติดตามมาคืนให้ด้วยนะเจ้าหน้าที่ก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้ขโมยขโจรเยอะอ่ะเดี๋ยวพักเบรกชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงต่อไปครับท่านผู้ชมฮะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงที่2ครับท่านผู้ชมครับ เราพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่น ที่จังหวัดขอนแก่นครับนะครับ มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าระงับเหตุชายวัยรุ่นป่วยทางจิตก็ถืออาวุธคลุ้มคลั่งนะครับแล้วก็จะทำร้ายข้าวของ ในบ้านนะครับเบื้องต้น ตำรวจบาดเจ็บหนึ่งก่อนคุมตัวคนร้ายเนี่ยไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพยาบาลจิตเวชครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 11 กันยายนเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าในโลกโซเชียลเนี่ย มีเพจดัง นะครับทั่วทั้งจังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้มีการเผยแพร่ภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรขอนแก่น เข้าระงับเหตุคนร้ายคลุ้มคลั่งที่บริเวณบ้านเลขที่ 39 หมู่ที่ 8 ตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น โดยเป็นภาพชายวัยรุ่นอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งครับถือมีดและขวานอยู่ภายในบ้าน เป็นผู้ป่วยทางจิตเวชครับมีอาการทางประสาท โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามพูดจาไก่เกลี่ยแต่ก็ไม่เป็นผลครับ ชายดังกล่าวเนี่ย ได้อยู่ๆเนี่ยก็มีอาการคลุ้มคลั่ง นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ยุทธวิธีในการเข้าจับกุมอย่างระมัดระวังเพราะเนื่องจากชายดังกล่าวเนี่ยมีทั้งมีดและขวาน โดยชายคนดังกล่าวเนี่ย อาการคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวายเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งเนี่ย ทุบกระจกบานเกล็ดที่หน้าต่างห้องพักจนแตกหมดเลยนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจงานป้องกันและปราบปรามได้แบ่งกำลังออกเป็น2ชุดนะครับชุดที่1เนี่ยเฝ้าบริเวณประตูทางออกส่วนชุดที่2เนี่ย เฝ้าที่บริเวณหน้าต่างต่อมาผู้ป่วยทางจิตได้คลุ้มคลั่งครับทุบหน้าต่างบานเกล็ดจนแตกพร้อมกับขว้างขวานและมีดใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ พอหน้าต่างบานเกล็ดแตกเป็นช่องนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ยิงปืนไฟฟ้าแล้วก็ใช้เลเซอร์นำทางไปก่อนในระยะ 2.5 เมตรนะครับจำนวน1นัด โดนที่บริเวณหน้าแข้งครับและผู้ป่วยก็ล้มลงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดที่1เนี่ยจึงเข้าไป ทางประตูทางเข้าโดยใช้ โล่ และก็ไม้งามนะครับกระทำการภายใน5วินาทีจึงควบคุมผู้ป่วยทางจิตได้ ซึ่ง ชุลมุนกันเป็นอย่างมากเลยนะครับตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับด้านนายวินัยทองทัพกำนันตำบลพระรับกล่าวว่า หลังจากควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้เนี่ยทำการตรวจสอบภายในห้องพัก และกระเป๋าสะพายของนายบุญฤทธิ์ขอสงวนนามสกุลนะครับอายุ21ปี พบอาวุธมีดจำนวน4เล่มขวาน1ด้ามสนับมือ1อัน ซึ่งหลังจากที่ทำการควบคุมสถานการณ์ได้ก็นำไปสอบถามทางผู้ปกครอง ซึ่งต่างไม่ติดใจในการปฏิบัติหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ทั้งยังเป็นที่พึงพอใจ นะครับในชุมนุมอย่างมากในชุมชนนะฮะอย่างมากเลยทางเจ้าหน้าที่ก็ทำการควบคุมตัวนายบุญฤทธิ์นะครับไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่น ราชนครินทร์เพื่อรักษาตัวทางประสาทต่อไปอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับผู้ป่วยทางจิตนะฮะ มาที่นี่เลยนะฮะ จังหวัดชลบุรีนะครับชาวบ้านเนี่ยเขียนป้าย สาปแช่งคนวางยาฆ่าหมา นะครับเป็นของ วันมาวินพุ่มพันธุ์ม่วงแชมป์มวยราชดำเนินฮะ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 10 กันยาผู้สื่อข่าวได้รายงานจากชาวบ้านว่ามีสุนัขถูกวางยาตาย เหตุก็เกิดภายในซอยเขาตะโล นะครับหมู่ที่ 10 ตำบลหนองปืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเมื่อไปตรวจสอบครับท่านผู้ชมพบสุนัขพันธุ์โกลเด้น แล้วก็ลาบราดอร์สีดำ นะครับ เพศผู้อายุประมาณ 8 เดือนและ พิทบูผสมเพศเมียอายุ 5 เดือนเนี่ยนอนตายอยู่ในบ้าน ในสภาพน้ำลายฟูมปากครับตัวแข็ง นะฮะ ข้างกันพบถุงสารเคมีสีฟ้าไม่ทราบชนิด นอกจากนี้ก็ยังพบเนื้อไก่ นะครับคลุกสารเคมีอยู่บริเวณรั้วบ้านโดยเจ้าของสุนัขเนี่ยอยู่ในอาการที่เสียใจ พร้อมกับเขียนป้ายสาปแช่งติดไว้หน้าบ้านระบุใจความว่า คนร้ายวางยาหมาขอให้มึงตายเหมือนหมาก็แล้วกันว่างั้นเถอะนะฮะ สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้อยู่ในละแวกใกล้เคียงซึ่งเป็นคนเลี้ยงสุนัขเหมือนกันอย่างมากเลยนะครับสอบถามนายนาวินมีคุณอายุ 21 ปีหรือวันมาวินผู้พันม่วงเนี่ยนักมวยชื่อดังเคยคว้าแชมป์รุ่น 105 ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินมาแล้วนะฮะ อยู่ในอาการเสียใจร้องไห้ครับ ทราบว่าตนเองเนี่ยมาพบว่าสุนัขเนี่ยที่เลี้ยงน่ะ มาตั้งแต่เล็ก3ตัวถูกวางยาเบื่อ โดย2ตัวที่ตายนั้นเนี่ย ทุกคนพยายามช่วยนะครับโดยใช้ไข่กอกปากแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตได้สุนัขทั้ง2ตัวเนี่ย ส่วนอีก1ตัว ยังไม่พบครับ ซึ่งตนเองก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร แต่ก็ไม่ทราบเหตุผลว่าทำไปเพื่ออะไรนะฮะน่าจะมาทำตัวเองไปทำทำไมสุนัขล่ะนะครับ นะฮะ สุนัขตัวที่3เนี่ยเป็นพันธุ์บางแก้วผสมอายุประมาณ1ปี เดินโซซัดโซเซมาครับตัวสั่นมาเลยนะฮะ เข้ามาหาเจ้าของครับทุกคนเชื่อว่า อาการถูกพิษยาเบื่อแน่นอนจึงรีบช่วยกันนำไข่มากรอกใส่ปากเพื่อให้สุนัขอ้วกเอาสารเคมีออกมาจนกระทั่งมีอาการดีขึ้นแต่ยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป นะฮะทั้งนี้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงยังเปิดเผยไว้อีกว่าก่อนหน้านี้มีสุนัขถูกวางยาเบื่อตายไปหลายตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครยิ่งในช่วงนี้มีกลุ่มคนร้ายออกอาละวาดตระเวนลักจักรยานยนต์ทำให้ทุกคนเนี่ยต่าง กังวลว่าจะเป็นฝีมือของไอ้พวกคนร้ายแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์เนี่ยนะฮะ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าในการก่อเหตุ เป็นการวางแผนของ ไอ้พวกแก๊งวิชาชีพนะฮะแน่นอน นะครับเป็นการวางยาเบื่อสุนัขก่อนที่จะเข้าไปโจรกรรมนะฮะ ไปที่จังหวัดสระแก้วครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่สนธิกำลังผสมทหาร ตำรวจและก็ปกครองสามารถจับกลุ่มคนไทยและแรงงานได้จำนวนมากนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อคืนของวันที่ 9 กันยายนเวลาประมาณ 23 นาฬิกาที่ผ่านมาพลตรี อมฤต บุญสุยาผู้บังคับการกองกำลังบูรพา นะครับจัดกำลังของกองกำลังบูรพาโดยชุดเฉพาะกิจตาพยากองร้อยชุดเฉพาะกิจตชด.4ร่วมกันจับกลุ่มคนไทย 5 คนครับลักลอบข้ามชายแดนโดยผิดกฎหมายขาออกเพื่อ ไปทำงานเป็นแอดมินเว็บการพนันออนไลน์นะครับโดยจับกลุ่มได้ที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยมีภูมิลำเนาดังนี้ 1 ชื่อนายพิทักษ์เหล่าหมูนะครับอายุ 17 ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ 117 หมู่ 9 ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็นายละวี จักกูอายุ 19 ปี นะครับ นายจักราวุธพละอายุ 28 ปีแล้วก็ นะครับมีนายเฉลิมชัยรุ่งทิวา นะครับอันนี้อายุ 24 ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมด 5 คนนะครับ จากการสอบถามเนี่ยผู้ลักลอบทั้ง 5 คนเนี่ยให้ข้อมูลว่าจะไปทำงานที่ประเทศกัมพูชาโดยการแนะนำของเพื่อนชื่อว่านายนัทโดยติดต่อกันผ่านทาง Facebook ชื่อว่า จาฟ้า โดยจะไปทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันออนไลน์ใน กรุงปอยเปต ในการเดินทางครั้งนี้ก็ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด จากบริษัทเว็บพนันเนี่ยนะฮะ ก็ ดำเนินการทำให้ทุกอย่างเลยนะครับนะฮะทั้ง5คนเนี่ยนั่งรถตู้มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วมาส่งที่แยกโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแล้วจะมีรถกระบะแคปสีเทายี่ห้ออีซูซุเนี่ย ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน มารับต่อ แล้วก็มาส่งยังพื้นที่และก็ส่งบริเวณถนนหลังหมู่บ้านหนองจานตำบล โนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ในระหว่างการรอนะครับคนที่จะมารับเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเสียก่อน จึงนำตัวมาสอบสวน นะครับ แล้วก็หาข้อมูลที่ร้อยเฉพาะกิจตชด.4 และส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโคกสูงดำเนินคดีตามกฎหมาย นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า เกี่ยวกับเรื่องการพนัน นะฮะก็ การพนันออนไลน์เดี๋ยวนี้ก็ เยอะไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเว็บนั้นเว็บนี้อะไรเนี่ยนะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นะครับช่วย ตามไอ้พวกแก๊งพวกนี้หน่อย นะ อ่ะต้องขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ นะครับโรบินสันไลฟ์สไตล์ ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มพัดสนธยาการช่าง นวรัตน์ทานสปอร์ตลิต้าหมูสด แล้วก็บริษัทกากันเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ให้เราผลิตรายการดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการข่าวเด่นประเด็นดังได้ผ่านทางช่องทาง PSI จานดำเนี่ยช่อง 73 และ 117 จาน Gmm-Z ช่อง 73 และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเด่นประเด็นดัง แล้วก็ YouTube ข่าวเด่นประเด็นดังรวมทั้ง TikTok ข่าวเด่นประเด็นดังด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วมาติดตามรายการข่าวเด่นประเด็นดังในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ